อ่าเห็นปะ
อืม สวัสดีค่ะ พบกับช่อง KPY กันอีกแล้วนะคะทุกคน ลูกเอาน้องผึ้งมาทำไมลูก
เอาเอาตัวนี้มาแปะอะไรนี้แล้วก็ดึงฝาออก
อ๋อ นึกว่าเอามาเล่น เอามาแปะดึงงี้นี่เอง
ใช้มือใช้เล็บมันดึงไม่ออกหรอก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เอามาหลังอย่าอย่าไปที่ร้านที่เชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวแม่ก็พังอีก
เขาแกะมาแล้วเขาเอา เอาปากกาออกให้เนาะ แล้วเขาก็คิดสองร้อยบาท แล้วก็เสียเหมือนเดิม แล้วก็เอาปากกามาด้วยไหมลูก
ก็เนี่ยปากกาเดี๋ยวเอาออกก่อนดีกว่า
แล้วหนูได้ดูวิธีแก้เซ็นเซอร์ยัง
เออดูแล้ว
แปลกนะแค่ แค่ใส่ผิดทีเดียวเซ็นเซอร์พัง
แต่ทัชสกรีนไม่ได้เลย
แล้วหนูรู้ได้ไงว่าทำไงถึงจะใช้ทัชสกรีนได้
ก็ต้องลองแกะออกมาดูก่อนเป็นอะไรเครื่องเป็นอะไรไหมโอ้โหแน่นไหมแน่นดีไหนดูดิมันไม่ต้องแกะเออนี่นี่นี่น็อตเราต้องไขออกมาให้หมดเลยที่ออกมาให้หมดเลยไม่งั้นมันไม่รู้ว่าน็อตไหน
ทำอย่างไรน็อตถึงจะไม่หายลูก ยกใช่ไหม
ยกแบบนี้แม่ดูนะ
แล้วน็อตแต่ละตัวผิดจุดไหม
ไม่ผิด
เหรอมีกี่ตัวนับ
อือหือมีแต่น็อตที่ยังไขไม่เข้าเลย
นับด้วย ไม่ ต้องนับน็อตด้วยนะลูก มีกี่ตัว อ๋อ นี่นะ วางเงี้ยนะ
เดี๋ยวค่อยสั่งกรอบใหม่เพราะกรอบเก่ามันพังอืมก็ไม่ต้องถึงขนาดหน้าจอเปลี่ยนใหม่เลยเพราะหน้าจอก็แท้อยู่แล้ว เมื่อกี้มันพังอ่ะ ทัชมันพัง มันทำอย่างเงี้ยเล็บต้องยาว แกะน็อตออกมาไม่ได้หรอก เนี่ยแบต แบตมันก็ยังดีอยู่มันยังไม่เสีย มาเครื่องก็เปิดได้ แม่ก็หยิบอะไรดูไปนะ บอกแล้วแกะออกมามันมันไม่ได้แบบช็อตง่ายขนาดนั้น อืมนอกจากว่าอันนี้มันเป็นของเก๊นะมันถึงช็อตง่ายอ่ะ
ย้านมันระเบิดนี่แหล้ว
ว่าต้องย่างของซัมซุงมันบอลระเบิดง่ายขนาดนั้นหรอก แต่ไอโนเจ็ดอ่ะมันระเบิดง่ายก็เพราะว่า คือมันบ่แข็งแรงมันบ่ทนทาน
เอาหายไปไสล่ะ อ๋อ มันผิดพลาดตั้งแต่เขา อั่น ผลิตแล้วแม่นบ่
แม่น อะไรโนห้ามันดีแล้วอะไรโนเจ็ดอะถึงมาสิดี
ถ้ามันระเบิดนี่เราสิเสียชีวิตทั้งคู่บ่เนี่ย <laughs>
เอออันได้เห็นหลายๆคนเนี่ยเขาทำมันกับบอระเบิดนี่
เหรอ
ไอ้ที่แม่เห็นมันแตกๆจังเสีย
มันก็แตกซื่อๆพลาสเอาพลาสติกมันเสีย
มันแตกซื่อๆพลาสติกมันก็เก่ามันก็ต้องมีวันหมดอายุนั่นล่ะ มันมันว่าได้แบบ เออไม่มีวันหมดอายุเลย
บ่อยากให้มันร้างเด้อ อยากให้มันใช้ได้คือเก่า
มันห่างอยู่แล้วก็ต้องลองเบิ่งอ่ะ
มันยังบ่ร้าง
มันห่างอยู่แล้ว มันสิยังบ่ห่างเลยแหละถ้าเกิดมันยังบ่ห่างแล้วแม่ก็ต้องทัชสกรีนเล่นได้หมดดิ
มันร้างญ้อนแม่เฮ็ดเองน่ะ แม่เสียบปากกาผิดด้านเนี่ย เซ็นเซอร์อยู่นี่
ไม่ไม่ไม่ อ่าน่ะเอาเปิดให้เบิ่งก่อน
โอเค
ออกเลยครับ ค่อยๆเอาออกครับ
อ๋อ
เออออก
ขอดูข้างในหน่อยสิ โอ้ โอ
นี่ออกก่อนแล้วก็ดัดให้มันดีๆก่อน พลาสติกงอ
เสียยากเลย
นะครับ เอาอันนี้ออกก่อนครับเพื่อความปลอดภัยนะครับต้องเอา เอา ตัวแบตเตอรี่ออกจากรูก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะครับ
เราใส่คืนยังไงลูก แบตเตอรี่น่ะ
ก็ แปะเข้าไป
ไหนดูซิเซ็นเซอร์ตัวไหนที่พัง
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อืมอ่าเราทำยังไงไม่ให้มันพัง
ตัวนี้มันไปเกี่ยวเห็นปะตัวนี้มันไปเกี่ยว ตัวนี้ เดี๋ยวไป แล้วเกิดตอนที่แม่ใส่ผิดด้านเนี่ยมันเข้าแบบเนี้ย มันน้อยออก ตัวเนี้ยมันจะโดนเกี่ยวพอเกี่ยวมันจะพังเลย
ไหนทำให้ดูดิ
เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันจะเกี่ยวแบบเป็นทัดแบบนี้มันจะเกี่ยวได้ เนี่ย อ่าเกิดเราใส่ถูกเนี่ยเห็นปะตัวเนี้ยปกติมันจะเกี่ยวตัวนี้มันพังแล้วเนี่ยว่าตัวนี้มันพังพอมันพังเนี่ย มันก็เลยเกี่ยวไม่ได้พอมันเกี่ยวไม่ได้เนี่ย มันก็จะทำให้ปากกาเนี่ยใช้ไม่ได้ครับ เห็นปะปกติมันจะต้องเกี่ยว แต่
แปลกตรงที่ว่าเซ็นเซอร์ทำไมเสียถาวร
ใช่แปลกตรงที่เซ็นเซอร์มันเสียถาวรเลย
ทำยังไงล่ะทีนี้
มามันต้อง เกี่ยวอย่างนี้ นี่เห็นปะมันจะต้องล็อกวันนี้ ตอนที่แม่ใส่ผิดด้านเนี่ยแบบนี้เห็นปะตรงนี้ จิ๊บ
ไหนเกาะตรงไหน
เห็นปะ พอมันเกาะไปตรงเนี้ยมันเวลาเราใส่เนี่ยมันจะไม่เข้าแล้วเห็นปะล็อกมันก็จะไม่เข้าแล้ว พอแม่ดึงเนี่ยมันจะล็อกอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเห็นปะ พอมันล็อกเวลาเราเนี่ยเอาตัวเนี้ยมาใส่อีกทีอันนี้คือ ลองให้มันใส่ลงล็อกอะ เห็นปะมันจะใส่ไม่ได้ เนี่ยมันจะไม่ดังแป๊กแบบนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันต้องแบบนี้นี่แบบนี้ แต่เราต้องใส่พอเราใส่ถูกด้านนะครับ แบบมันจะลึบๆแบบนี้เลย
ประกอบคืน
ตัวเครื่องฟิล์มมันแตก อย่างแรกเลยครับตรงนี้ ใส่เสียบให้ให้เข้าล็อกครับไม่งั้นเนี่ยตัวเครื่องก็จะเปิดไม่ติดแล้วก็เพราะว่าขั้วแบตมันไม่ได้ใส่นะ โอเค ลองทำดีๆครับ นี่แล้วก็ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับวันนี้ ผมพยายามทำให้ฟิล์มเนี่ยมันไม่หลุดแล้ว อืมลองแก้อย่างนี้ดู อืมก็ไม่รู้นะพวกว่ามันจะได้จริง ทำไม่ง่ายครับไม่ยาก เออก็ไม่รู้นะพวกว่ามันจะได้ไหมนะ
อืมเดี๋ยวลองดูเนาะ อ่าลองเปิดซิว่าติดไหม
มันงานแท้เนาะ
คือนานเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวมาหลุนเดี๋ยวเนาะห่างๆดู
ดับแล้วก่อนได้แล้วนะ
อ่า มาแล้ว
ลุ้นกันลุ้นกัน
ให้ให้เครื่องติดก่อนนะเปิดเครื่องก่อนนะค่อยทัชสกรีนนะ
ติดแล้ว
เอออ่ะ ติดยัง โอเคทัชสกรีน มองไม่เห็นเลย
ทัดได้ไหมทัดได้เหมือนเดิมไหม ดูนะทุกคน
เออเปิดเสียงหน่อย
ลุ้นกันจะสามารถทัชสกรีนเล่นได้เหมือนเดิมไหมครับ จะสามารถทัชและเล่นได้เหมือนเดิมไหมครับ อาการตอนแรกคือแบบทัดไปทัดมาแล้วน้องเขาเนี่ยจะดับเองนะครับคือน้องนะ อันเดียว ถ้าเกิดเราเล่นไปสักพักเนี่ยมันจะกดไม่ได้เอง อ่าเห็นปะ
อืม
เล่นไปสักพักเขาจะกดไม่ได้เอง อ่าทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบเซ็นเซอร์กันนะ เวลาประกอบประกอบเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับทุกคนมันก็จะต้องใจเย็นมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็ชิ้นมันเล็กมาก ตอนนั่งนั่งทำตั้งสามรอบนะครับกว่าผมจะประกอบได้นะ ต้องใจเย็นมากทำตัวเซ็นเซอร์นี้ หากแม้แต่ชิ้นเดียวคือเซ็นเซอร์ปากกาใช้ไม่ได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้แหละ มันน่าจะได้แล้วล่ะ อันนี้เขียนต้อง
สู้ๆโอเค
คือมันเข้านะแต่อันนี้คือด่านสุดท้ายด่านสาม
โอเคสู้ๆลูก
อันนี้คือต้องระวังมากอุ้ยหล่นไม่ได้เลยเนี่ยหล่นหล่นถ้าเกิดเราใส่ผิดล็อกเนี่ย เวลาเราออกมามันอาจจะหักได้ เราต้องค่อยๆด่านนี้คือมันต้องค่อยๆ แต่ความจริงมันมีร้านหนึ่งนะที่ขายอุปกรณ์พวกนี้แหละ ขายพวกเซนซงเซนเซอร์พวกนี้นะ
เออ พอแล้วแหละพอแล้วนะไม่ต้องไปบังคับมันนะเดี๋ยวหัก
ได้ไหมเออตรงนี้นะ แต่ผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่มืออาชีพขนาดนั้น แต่พังเนี้ยไม่เป็นไรพังเนี้ยเปลี่ยนจอก็ใช้ได้แต่แค่ใช้ปากกาไม่ได้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจอแล้วตรงนี้เสียอยู่อะผมอยากทำให้มันไม่เสีย มันต้องไม่เสีย มันต้องไม่เสีย มันต้องไม่เสียอยู่แล้ว ลืมใส่ ชิ้นนี้มันเป็นชิ้นที่เปราะบางมากเขาบอกชิ้นที่ประกอบเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นชิ้นที่ถ้าเกิดใคร ขยับมันอีกแม้แต่นิดเดียว ก็จะ แปะ แต่อันนี้มันยังไม่ได้หมายความว่าแก้ได้คือถ้าเกิดช่างเขาแก้ได้คือเราอะนะก็สามารถเอาไอ้เจ้าตัว อะไรอะ S Pen อะ ปากกา S Pen อะเราสามารถใส่ปากกา S Pen เข้าไปในร่องได้ถ้าเกิดมันเสร็จแล้วจริงๆอะ แต่อันนี้มันยังไม่เสร็จไง เดี๋ยวเราจะเก็บเงินซื้อเครื่องใหม่ดิ เอ๊ะตรงนั้นมัน
ค่อยๆค่อยๆ
ตรงนั้น มันทำยากมากตรงที่กำลังใส่เนี่ย กดเด็ดขาดนะก้าว ทัชสกรีน ถ้าเกิดใช้ไอ้ปากกาทัชสกรีนไม่ได้เราก็ค่อยเปลี่ยนหน้าจอใหม่ เราซ่อมให้ กำลังซ่อมอยู่เลย ลุ้นมากเลย ถ้าเกิดใช้ได้ที่เฮเลยนะ
ลุ้นเหมือนกัน
ความจริงผมรู้แล้วแหละว่าอะไรพัง แต่มันยังไม่ถึงวัยที่ผมจะซ่อมได้ไอชิ้นนั้น แล้วความจริงตัวทัชอันนั้นแหละที่เป็นอันพัง พังแค่ชิ้นเดียวในเครื่องนี้ ไอ้นั้นแหละ อันนั้นแหละมันเป็นอันที่พังในนี้อยู่แล้ว มันพังตั้งแต่แรก ค่อยๆทำ เราจะเร่งรีบไม่ได้อีกแล้วโทรศัพท์เครื่องนี้
นะครับ สบคมีมติออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับการปรับเพิ่มพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ สิบเจ็ดจังหวัดครับ
ปากกา S Pen
จะมีผลตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคมนี้เป็นต้น
คุณแอมผมจะมาทำให้มันหายได้
โดยข้อกำหนดนี้นะคะก็จะมีผลบังคับใช้
อืมไม่เกี่ยวอยู่ที่อยู่ที่จอแม่เอง
วันที่สาม สิงหาคมก็คือวันอังคารหรือถ้านับนะคะก็คือเที่ยงคืนวันจันทร์ค่ะ จากนั้นจะมีการประเมิน สองสัปดาห์
ทัดเบาๆนะลูก
กำหนดก็คือวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะจะมีการพิจารณาซ้ำหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะอาจจะมีการพิจารณา
ยังไม่รู้นะว่ามันจะใช้ได้ไหมผมยังไม่ค่อยแน่ใจเลย
ยืดไปจนถึง สามสิบเอ็ดสิงหาคมค่ะ
มันต้องใช้ได้
ขณะเดียวกันนะครับได้มีการปรับมาตรการป้องกันควบคุม
มันต้องใช้ได้ มันต้องใช้ได้แม่
ยี่สิบเก้าจังหวัดหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มนะครับหนึ่งเลยก็คือคำสั่งเคอร์ฟิวครับห้ามออกนอกเคหสถานช่วงสามทุ่มจนถึงตีสี่งดให้บริการขนส่งข้ามเขตจังหวัดและจะต้องมีการตั้งด่านสกัดระหว่างเขตจังหวัดห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวคนมากกว่าห้าคนขึ้นไปนะครับห้ามบริโภคในร้านอาหารอนุญาตให้ขายแบบนำกลับไปบริโภคที่บ้านได้และร้านอาหารจะเปิดได้ไม่เกินเวลาสองทุ่มและที่สำคัญเน้นย้ำนะครับ
มันต้องใช้ได้ มันต้องใช้ได้ มันต้องใช้ได้แม่ ถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้นี่เฮเลยอะ <laughs> แต่ถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้อะผมรู้วิธี
งดขายและดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารครับส่วนการขายอาหารที่ศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้า
เปลี่ยนหน้าจอใหม่ซะเรากลับมาใช้นิ้ว เราไม่ต้องใช้ไอ้ปากกาอีก
ให้เปิดขายได้
ปากกา X Pen
เป็นการแบบ Delivery นะครับ ส่วนร้านขายยาเวชภัณฑ์ซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดได้ไม่เกินสองทุ่มเหมือนเดิม
อ่ะถ้าเกิดไม่อยากใช้ปากกา X-Pen ก็นั่นแหละ
ให้ปิดร้านเสริมสวยร้านนวดสถานบันเสริมความงาม
กดไปเมนูอื่นบ้างก็ได้
สถานที่เล่นกีฬา และแข่งขันกีฬา
กดเข้าแอปสิลูกแอปอะเห็นแอปไหมเห็นคำว่าแอปไหม
และที่สำคัญ ห้ามใช้อาคารสถานที่ของสถานศึกษาทุกระดับ
ไม่ใช่ถ่ายรูปลูกคำว่าแอปลูก
สถาบันกวดวิชา เพื่อการจัด
แอป
แอปอืม
การเรียนการสอนกิจกรรมที่มีการรวมตัวคนเป็นจำนวนมากก็ขอให้เว้นไปก่อนนะครับ
เข้าไป กดไปเรื่อยเออกดไปเรื่อยๆกดกดเข้าไปกดแล้วก็ออกแล้วก็ดูช่องนั้นช่องนี้ไปเออ
ไปต่อกันที่สถานการณ์การชุมนุมครับเมื่อช่วงประมาณ
น่าจะใช้ได้แล้วล่ะเพราะว่า
ห้าโมงสิบห้านาทีที่ผ่านมานะครับตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ากระชับพื้นที่
จนมันจอมันขึ้นเหลืองแล้วอ่ะถ้าเกิดจอมันขึ้นเหลืองอย่างเงี้ยก็น่าจะพอใช้ได้แล้วล่ะ
อ๋อ
บริเวณถนนวิภาวดีรังสิต
โอเค
การชุมนุมและออกจาก
แต่มันรอดได้
กรุณากดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย